สวัสดีค่ะ News ข่าวนะคะ ก่อนไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันพร้อมกับรับชมข่าวใหม่ๆ ทุกวัน สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตข่าวดีสำหรับเราชาวเกษตรกรนะคะ จากธกส.เตรียมออกสินเชื่อ 3 โครงการ วงเงิน 1.7 แสนล้านนะคะ ช่วยเกษตรกรหลังโควิด รายละเอียดนะคะธกส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เผยผลการดำเนินงาน 7 มาตรการช่วยเหลือเกษตรกร สินเชื่อฉุกเฉินมีผู้ลงทะเบียนรับสินเชื่อจำนวน 282,967 ราย จ่ายไปแล้วกว่า 200,000 ราย เตรียมออกสินเชื่อและแผนฟื้นฟูหลังสถานการณ์คลี่คลายนะคะ ล่าสุดนายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ หรือธกส.เปิดเผยว่าธกส.ได้ดำเนินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 อย่างต่อเนื่อง โดยแบ่งออกเป็น 7 มาตรการนะคะ ประกอบด้วย 1 มาตรการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรลูกค้าธกส.ในภาพรวม ประกอบด้วยการขยายระยะเวลาชำระหนี้ ลดอัตราดอกเบี้ย ปลอดชำระต้นเงินใน 3 ปีแรกให้กับลูกหนี้ปกติ และลูกหนี้ NPL ครอบคลุมทั้งเกษตรกรลูกค้า ผู้ประกอบการและสถาบัน ระยะเวลาดำเนินมาตรการตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2563 ถึง 31 ธันวาคม 2564 และยังมีสินเชื่ออัตราดอกเบี้ย ผ่อนปรนเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียน ในการประกอบอาชีพแก่ลูกหนี้เพิ่มเติม เพื่อเสริมสภาพคล่อง ซึ่งมีลูกค้าที่เข้าข่ายได้รับความช่วยเหลือจำนวน 3.85 ล้านราย มูลค่าหนี้รวมกว่า 1.42 ล้านล้านบาท มาตรการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ที่มีงวดชำระเป็นรายเดือนนะคะ โดยแบ่งชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ย 3 เดือน โดยอัตโนมัติก็เมษายนถึงมิถุนายน 63 ทั้งในส่วนของเกษตรกรและบุคคลทั่วไป ทั้งประเภทสินเชื่อบุคคล และสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ลูกค้าที่เข้าข่ายการได้รับความช่วยเหลือจำนวน 89,735 ราย มูลหนี้รวม 22,647 ล้านบาท 3 มาตรการให้ความช่วยเหลือทางการเงินลูกค้า SME แบ่งเป็น 2 มาตรการได้แก่ 1 มาตรการพักชำระหนี้ต้นเงินและดอกเบี้ย 6 เดือน เมษายนถึงกันยายน 63 แบบอัตโนมัติทุกรายให้กับ SME ตามนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย มีวงเงินกู้รวมไม่เกิน 1 ล้านบาท ที่มีวงเงินกู้รวมไม่เกิน 100 ล้านบาท และในระยะพักชำระหนี้ลูกค้ามีประสงค์ชำระหนี้ธกส.จะคืนดอกเบี้ย10%ของเงินที่ส่งชำระ ซึ่งมีลูกค้า SME ที่ได้รับความช่วยเหลือจำนวน 667,928 ราย มูลหนี้รวม 221,104 ล้านบาท 2 มาตรการสนับสนุนสินเชื่อธุรกิจ SME นะคะ เพื่อเสริมสภาพคล่องให้แก่ผู้ประกอบการที่มีวงเงินกู้รวมไม่เกิน 500 ล้านบาท ในอัตราดอกเบี้ย2% ต่อปี เป็นระยะเวลา 2 ปี รัฐบาลรับภาระจ่ายดอกเบี้ยแทน 6 เดือนแรก วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน20%ของยอดหนี้คงค้างณวันที่ 31 ธันวาคม 62 โดยมีผู้ประกอบการได้รับการสนับสนุนสินเชื่อไปแล้วจำนวน 11,341 ราย เป็นจำนวนเงิน 5,564.41 ล้านบาท 4 มาตรการพักชำระหนี้ต้นเงินและดอกเบี้ยเงินกู้ทั้งระบบ ที่ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดเมษายน 63 ถึงมีนาคม 64 เป็นระยะเวลา 1 ปี โดยอัตโนมัติ และยังคงชั้นหนี้เดิมของลูกค้าก่อนเข้าโครงการ ให้กับเกษตรกรลูกค้าทุกกลุ่ม ทั้งที่เป็นเกษตรกรรายคน บุคคลผู้ประกอบการ กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์ กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ซึ่งมีลูกค้าที่เข้าข่ายได้รับความช่วยเหลือจำนวน 3,348,378 ราย มูลหนี้รวม 1,265,492 ล้านบาท 5 มาตรการสินเชื่อฉุกเฉินวงเงิน 20,000 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกรในการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายจำเป็นและฉุกเฉินในครัวเรือน ในอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.1 ต่อเดือน วงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท กำหนดชำระคืนไม่เกิน 2 ปี 6 เดือนนับจากวันกู้ ไม่ต้องใช้หลักประกัน โดยปลอดชำระคืนต้นเงินและดอกเบี้ยใน 6 เดือนแรก นับจากวันกู้ ซึ่งล่าสุดมีเกษตรกรและครอบครัวเกษตรกร ให้ความสนใจลงทะเบียนเพื่อรับสินเชื่อแล้วจำนวน 2,082,967 ราย โดยธกส.ได้นัดหมายลูกค้ามาทำสัญญา และอนุมัติสินเชื่อไปแล้วจำนวน 101,573 ราย เป็นจำนวนเงินกว่า 2,000 ล้านบาท ทั้งนี้ธกส.จะเปิดให้กลุ่มเป้าหมายที่ธนาคารคัดกรองแล้ว สามารถทำสัญญาอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องมาติดต่อที่ธกส.สาขา โดยจะเริ่มดำเนินการได้ภายในวันที่ 1 มิถุนายน 2563 6. มาตรการชดเชยรายได้สำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระ เราไม่ทิ้งกันของกระทรวงการคลัง โดยจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือน ซึ่งธกส.ได้กำหนดให้มีผู้พิทักษ์สิทธิ์จำนวน 5,630 ราย เพื่อทำหน้าที่สอบทานการประกอบอาชีพของผู้ขอทบทวนสิทธิ์ไปแล้วจำนวน 212,987 ราย จากทั้งหมด 218,621 ราย หรือคิดเป็นร้อยละ 97.4 7 นะคะ มาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร ตามมติคณะรัฐมนตรี รายละ 15,000 บาท โดยจ่ายเดือนละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน พฤษภาถึงกรกฎาคมนะคะ จำนวน 10 ล้านราย วงเงินงบประมาณ 150,000 ล้านบาท โดยธกส.ได้ดำเนินการโอนเงินเยียวยาให้เกษตรกรไปแล้วจำนวน 4,722,198 ราย เป็นจำนวนเงิน 23,610.98 ล้านบาท โดยนายอภิรมย์กล่าวต่อไปว่าธกส.ได้เตรียมออกสินเชื่อ เพื่อสนับสนุนเกษตรกรหลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดเริ่มคลี่คลายแล้ว เพื่อให้มีเงินทุนในการประกอบอาชีพ หรือสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้จำนวน 3 โครงการนะคะ 1. สินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพ สำหรับเกษตรกรผู้ที่สนใจซึ่งไม่เคยเป็นลูกค้าธกส.มาก่อน ได้มีเงินทุนประกอบอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วงเงินรวม 10,000 ล้านบาท วงเงินกู้รายละไม่เกิน 50,000 บาท 2. สินเชื่อ New Gen ฮักบ้านเกิดสำหรับเกษตรกรทายาทเกษตรกร หรือคนกลุ่มใหม่ที่กลับสู่ภูมิลำเนาและสนใจในการทำเกษตรกรรม วงเงินรวม 60,000 ล้านบาท 3. สินเชื่อระยะสั้นฤดูการผลิตใหม่ สำหรับเกษตรกรที่ได้รับการพักชำระหนี้เพื่อเป็นทุนในการทำการเกษตรระยะสั้น ปีการผลิต 2563 2564 วงเงินรวม 100,000 ล้านบาท วงเงินกู้รายละไม่เกิน 50,000 บาท ทั้งนี้สินเชื่อทั้ง 3 โครงการ อัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนอย่างไรก็ตาม ธกส.จะเร่ง นำเสนอโครงการเพื่อให้คณะกรรมการธนาคารพิจารณาเห็นชอบโดยเร็วต่อไป นอกจากนี้ธกส.ยังได้เตรียมมาตรการในการฟื้นฟู เพื่อช่วยเหลือให้เกษตรกรลูกค้า กลับมาพัฒนาอาชีพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและชุมชนมีรายได้ ควบคู่กับการร่วมดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชนอย่างยั่งยืน โดยน้อมนำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต ซึ่งธกส.มุ่งหวังว่าสามารถช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ จำนวน 1 ล้านราย ข่าวดีของธกส.นี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิป ใครฟังไม่ทันมาอ่านตามหลังได้นะคะ